สวัสดีครับ ผมต้อมอาหารไทยสายเมานะครับ หรือต้อมเมาคีครับ ก็ มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้จะมาแนะนำเมนู เป็นปลากระพงทอดราดพริกนะฮะ ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ก็จะมีปลากระพงครับปลากระพงหนึ่งตัวนะฮะปลากระพงหนึ่งตัว มีพริกกระเทียมที่ตำไว้ครับพริกแดงกระเทียมแล้วก็พริกแกงครับ กระชาย ใบมะกรูดแล้วก็แป้งทอดกรอบครับอันนี้หั่นฝอยเอาไว้โรยหน้านิดนึงหอมๆครับ ส่วนอันนี้เป็น น้ำพริกเผา เป็นน้ำพริกเผาเครื่องปรุงเครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำตาล ซอสเห็ดหอมนะฮะ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยพริกไทยผงปรุงรส ก็จะมีประมาณนี้ครับประมาณนี้ มาเริ่มขั้นตอนทำครับขั้นตอนทำอ่าขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเอาปลามาคลุกแป้งเสร็จแล้วก็ลงไปทอดครับมาดูกันครับ ขั้นตอนแรกครับ แป้งทอดกรอบครับใส่ประมาณสักครึ่งถ้วยก่อนใส่ไปรองพื้นก่อนนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้อย่าเพิ่งใส่นะครับ เนื้อปลาครับ อันนี้ผมใช้ปลาประมาณหนึ่งตัว ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราไปทอดกรอบครับ แป้งทอดกรอบที่เหลือครับ ใส่โรยแล้วเหลือไว้อีกหน่อยนึง เหลือประมาณสามส่วนครับทีนี้เราคลุกแป้งครับ การคลุกแป้งแบบนี้นะครับจะช่วยให้ ปลาเขามีความกรอบแล้วก็ชุ่มฉ่ำครับ แล้วก็ ทอดไม่กระเด็นน้ำมันครับไม่ทำให้น้ำมันกระเด็นขึ้นมา เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปทอดต่อครับ ตั้งน้ำมันตั้งน้ำมันให้เดือดก่อนนะครับตั้งไฟกลางครับ ปลาเสร็จแล้วคลุกเรียบร้อยครับลงทอดได้เลยครับ ทอดเข้าไป จนสุกเหลืองกรอบนะครับแล้วก็เอาขึ้นได้เลยทอดไม่นานครับแป๊บเดียว สุกเหลืองกรอบดีแล้วครับเดี๋ยวนำขึ้นได้แล้วครับ กำลังดี อย่าทอดให้แห้งมากเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะกรอบมากเกินไป ขาดความชุ่มฉ่ำ โอเค อืม นี่ครับ เรียบร้อยครับ ปลาทอด อ่า ที่เราทอดไว้นะฮะ นี่ ปลาที่เราทอด เดี๋ยวมาทำน้ำราดกันครับ ต้นด้วยน้ำมันครับ อันนี้เป็นน้ำมันหมูเจียวนะครับ กับน้ำมันพืชครับ ผสมกันสองอย่าง ประมาณสักสองทัพพีครับ เปิดไฟครับ ใส่พริก พริกแดงกระเทียม แล้วก็พริกแกงครับ ใส่ก่อนได้เลย แล้วก็ใบมะกรูดครับ กระชายครับ ตอนนี้ขั้นตอนการผัดพริกก่อน ให้เขาหอมขึ้นสีก่อนครับ ค่อยๆเร่งไฟนะครับ ค่อยๆเร่งไฟเขา เริ่มจากไฟเบาครับ พริกมีความหอม มีกลิ่นหอมออกแล้วครับ มีมีกลิ่นหอม แล้วก็ทีนี้เราจะมาปรุงรสครับ เบาแก๊สก่อนครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ ปริมาณก็เอาตามชอบนะครับ ผงปรุงรสครับ น้ำพริกเผาครับ เพิ่มความหอมครับ น้ำตาลทรายแดงครับ สองช้อน รสชาติปรับแต่งเอานะครับ เอาที่เราพอใจครับ พริกที่เหลือครับ ใส่ได้เลย เบาแก๊สแล้วชิมรสครับ อร่อยน่าทานแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ปิดแก๊สครับ สีสันสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันครับ ราดได้แล้วครับ หอมน่าทานทีเดียวครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือว่าเป็นกับแก้มก็ได้ครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพกันได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปลากระพง ราดพริก อ่าปลากระพงทอดราดพริกอ่าเป็นไงหน้าตาน่าทานไหมครับ นี่ โห หน้าตาน่าทานมาก ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่สร้างสรรค์นะฮะ สร้างสรรค์จากเมนู ปลากระพงธรรมดาหรือปลานิลธรรมดาถ้าเอาไปทำทำขายนะครับก็จะมันจะเพิ่มต้นทุนสูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นปลานิลก็จะถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับก็สามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพแล้วก็ไปเพิ่มมูลค่าได้ครับนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมต้อมอาหารไทยสายเมานะครับหรือต้อมเมาคีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับปลากระพงทอดราดพริก โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามได้ครับขอบคุณครับหนึ่งกำลังใจมีให้กันนะครับขอบคุณครับ